คุณผู้ชมครับชอบแผ่นนี้วันนี้เรากำลังจะพูดถึงอัลบั้มชุดแรกของสุเมธ and the ปั๋ง ซึ่งตอนนี้เพิ่งจะ remastering มาใหม่เป็นเวอร์ชัน speed สี่สิบห้า อาร์ พี เอ็ม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าเมื่อเทียบกับเวอร์ชันที่ออกมาก่อนหน้านี้ ตกลงเสียงดีขึ้นจริงหรือเปล่า ต้องขอขอบคุณ Mattaya Vision Center ครับ โดยเฉพาะคนที่จะทดลองใช้แว่นแบบ Progressive ก็คือแว่นที่เหมาะสำหรับคนที่ทั้งสายตายาวและสายตาสั้นไปพร้อมๆกัน ก็ติดต่อไปได้ตามข้อมูลที่เราขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามา พูดถึงความสำคัญของอัลบั้มสุเมธ and เดอะปั๋งชุดแรกนี้สักนิดหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบนะฮะว่านี่คืออัลบั้มชุดแรกๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่อาจจะเป็นชุดแรกเลยนะฮะของ Genie Records นะฮะซึ่งปัจจุบันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว Genie Records เนี่ยก็คือเป็น ค่ายเพลงร็อกอันดับต้นๆของวงการเพลง แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยในยุคเริ่มต้นเนี่ย Genie Records เป็นเสมือนค่ายเพลงที่สร้างสรรค์ผลงานที่แตกต่างออกไปจากสิ่งที่ Grammy ทำอยู่ พูดง่ายๆก็เป็นคล้ายๆกับค่ายอินดี้ที่อยู่ในค่าย Grammy อีกทีหนึ่งนะครับ และสุเมธ and เดอะปั๋งเนี่ยก็เป็นศิลปินคู่แรกนะฮะที่มีอัลบั้มในสังกัดของ Genie Records และ sound ที่ออกมามันก็แปลกประหลาดออกไปจาก Grammy Sound แบบที่คุ้นกันดีนะฮะ วิธีการทำเพลงของสุเมธ and เดอะปั๋งเนี่ยก็คือจะเป็น Acoustic sound แล้วก็จะมีซุ้มเสียงมีกลิ่นอายแบบ Bossanova ซะเป็นหลักนะฮะ ซึ่งก็เข้ากันดีเหลือเกินกับเสียงร้องของสุเมธที่ มีความนุ่มนวลแล้วก็ร้องชัดเจนนะฮะ คือจะบอกว่าเข้ากันดีก็ไม่เชิงต้องบอกว่าส่วนผสมของวิธีการร้องของสุเมธซึ่งดูเป็นวิธีการร้องแบบลูกกรุงมากๆเป็นวิธีการร้องแบบ traditional มากๆ แต่คราวนี้พอมาเข้ากับวิธีการทางด้านดนตรีในแบบของ Bossanova ซึ่ง คุณปั๋งเนี่ยก็เป็นคนทำดนตรีเป็นคนเรียบเรียงดนตรีเนี่ยนะครับเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเนี่ยมันกลายเป็นส่วนผสมใหม่ที่ที่กลายเป็นลงตัวบวกกับวิธีการไม่ว่าจะเป็นการเขียนเพลงขึ้นมาใหม่ก็จะเลือกใช้เนื้อหาเลือกใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างจะเป็นแบบ traditional ซะหน่อยนะเหมือนกับเป็นบทกวีเหมือนเป็นเพลงยุคเพลงลูกกรุงหรือถ้าจะเอาเพลงเก่ามา cover อันนี้ก็เอาเพลงสุนทราภรณ์มาเลยเอาเพลงเก่าแบบเพลงละครเลือดสุพรรณอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมันมันเป็นวิธีการเขียนเพลงในในยุคเก่าซึ่งกลายเป็นว่าไอ้ส่วนผสมแบบนี้ มันเป็นเรื่องใหม่นะฮะแล้วก็ส่งผลให้สุเมธ and เดอะปั๋งเนี่ยประสบความสำเร็จมากณตั้งแต่วันที่ออกอัลบั้มมาในชุดนี้โดยเฉพาะกับนักฟังเพลงที่ รู้สึกว่านี่คือรสชาติของเพลงไทยแบบที่อาจจะไม่เคยเห็นในศิลปินอื่นของไทยมาก่อน อีกจุดหนึ่งที่ผมว่า น่าน่าน่าจดจำไม่น้อยก็คือว่าในงานชุดนี้มันเป็นการแสดงฝีมือการแต่งเพลงของนักแต่งเพลงที่เก่งมากอีกคนหนึ่งของไทยนั่นก็คือคุณปิติลิ้มเจริญนะซึ่งปัจจุบันนี้หลายคนอาจจะรู้จักเขาในฐานะหนึ่งในสมาชิกของวงนั่งเล่นนะฮะทั้งร้องทั้งเล่นกีตาร์ทั้งแต่งเพลงอยู่กับกลุ่มนั่งเล่นด้วยซึ่งก็จริงๆก็เขียนเพลงดีทุกเพลงนะฮะในอัลบั้มชุดนี้หลายๆเพลงที่เป็นเพลงดังเป็นเพลงหลักเป็นเพลงเอกของอัลบั้มเลยเนี่ยเป็นฝีมือการแต่งทั้งคำร้องและทำนองของคุณปิติลิ้มเจริญหรือบางเพลงก็อาจจะมาร่วมแต่งกับนักแต่งเพลงอีกท่านหนึ่งเอาง่ายๆเพลงที่เป็นเพลงเปิดตัวเป็นเพลงเปิดอัลบั้มเลยอย่างเพลงแจกกันอย่างเงี้ยก็เป็นฝีมือการแต่งทั้งคำร้องและทำนองของปิติลิ้มเจริญนะฮะแล้วก็ยังมีเพลงอื่นๆอีกอีกหลายๆเพลงดังนั้นเนี่ยโดยรวมแล้ว นี่คืออัลบั้มเพลงฟังที่ผมว่า ถ้าเกิดใครเกิดไม่ทันลองไปหาฟังดูมันเป็นรสชาติแบบเพลงไทยที่ผมคันมากก็คือการบันทึกเสียงด้วยความที่ การเรียบเรียงดนตรีของคุณปังและทีมงานเนี่ยออกมาในแบบที่ค่อนข้างโปร่ง มีเครื่องดนตรีน้อยนะฮะมีกีตาร์โปร่งเป็นหลักแล้วก็มี percussion บ้างบางเพลงมีเครื่องเป่าแบบที่เป็นผมจำชื่อเรียกไม่ได้แล้วคล้ายๆนกหวีดเนี่ยนะฮะแล้วก็มันมันให้ซุ้มเสียงที่ค่อนข้างโปร่งฟังสบายนะฮะดังนั้นเนี่ยความเป็นอัลบั้มที่ได้รับการยอมรับว่าบันทึกเสียงดีเนี่ยมันติดตัวอัลบั้มนี้มาตั้งแต่วันที่วางแผงแล้วตั้งแต่ตอนนั้นที่เราฟังกันในรูปแบบคัสเซ็ตหรือว่าในรูปแบบของ ซี ดี และเมื่อออกมาเป็นแผ่นเสียงนะฮะครั้งแรกเนี่ยออกมา เป็นแผ่นเสียงแบบนี้นะฮะ speed สามสิบสาม ทำการ remastering แล้วก็ lacquer cut โดย Bernie Grundman เนี่ยซึ่งก็เป็นขาประจำของการ remastering แผ่นเสียงดีๆทั่วโลกเนี่ยนะครับมันจึงเป็นแผ่นที่พอวางปั๊บคนเล่นแผ่นเสียงทุกคนคว้ามับแล้วก็ไปลองฟังแล้วก็พบว่าเสียงมันดีมากครับเป็นแผ่นเสียงเพลงไทยอีกชุดหนึ่งที่ควรค่าแก่การเก็บไว้นะฮะเหมาะมากสำหรับการใช้กับเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่เพราะว่ามันมันให้เสียงที่โปร่งและฟังสบายนะฮะเหมาะมากที่จะใช้ฟังกับแผ่นเสียงอยู่แล้วคราวนี้ล่าสุดทาง WinRAR นะฮะเขาก็ไปเอา อัลบั้มชุดนี้ไปทำการ remastering ใหม่หมดเที่ยวนี้เนี่ยย้ายไปอีกสำนักหนึ่งนะฮะผู้ที่ทำ remastering คราวนี้ย้ายฟากไปนะฮะไปอยู่ที่ฝีมือของทีมที่ใช้ชื่อว่า Master Disc นะฮะที่ที่อเมริกาเหมือนกันแล้วก็ผู้ที่ทำ mastering ก็คือคุณ Scott Hull นะครับและก็ทำเป็น speed สี่สิบห้า อาร์ พี เอ็ม ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้แทนที่จะมีแค่แผ่นเดียวเนี่ยชุดนี้เขาเลยต้องแยกเป็นสองแผ่นเพราะว่าพอเป็น speed สี่สิบห้าเนี่ยหน้าหนึ่งมันก็ใส่ได้แค่ไม่เกิน สองสาม เพลงนะครับจึงทำให้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ออกมานะฮะแล้วผมก็เลยลองฟังเนี่ยวันนี้จัดการฟังเทียบกันเลยนะฮะว่าแล้วเสียงมันดีขึ้นจริงไหมก่อนอื่นต้องบอกก่อนฮะว่าไอตัวเวอร์ชัน ของ Bernie Grundman ที่ที่ทำการ remastering ไปก่อนใน speed แบบ สามสิบสาม เนี่ย เสียงดีมากอยู่แล้วนะครับ เสียงเนี่ยให้ความโปร่ง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีความอบอุ่น มีความอ้วน ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดี เสียงมันอวบๆนะฮะ ออกมากรุ่นดีมากเลยเหมาะกับการฟังแผ่นเสียงมากนะครับ และผมเพิ่งได้แผ่นเนี้ยมาวันเนี้ยแผ่นที่เป็น remastering โดย Scott Howe แห่ง Master Disc นะฮะ เป็นแบบ speed สี่สิบห้า ก็ลองฟังเทียบทันทีก็พบว่าเสียงโปร่งกว่านะฮะ ให้คุณภาพเสียงที่จริง ๆ แล้ว ผมว่าถ้าพูดว่าชอบเสียงแบบไหนมากกว่ากันเนี่ย อันนี้ขึ้นอยู่กับรสนิยมเลย แต่ว่าคุณภาพเสียงที่ได้ออกมาเนี่ย ผมว่าไม่แพ้กัน ดีด้วยกันทั้งคู่ แต่ character เสียงนะฮะ ไอตัวเวอร์ชันใหม่เนี่ย รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามันให้ความโปร่ง แล้วก็เราจะรู้สึกถึงความใสกระจ่างเนี่ยมากกว่าเวอร์ชันเดิม อันนี้ฟังเทียบโดยหูของผมนะฮะ ซึ่งไม่ใช่หูเทพที่ไหน แล้วก็ใช้เครื่องเสียงชุดที่แบบไม่ได้เป็นชุดเทพที่ไหนนะฮะ แต่ว่าเมื่อเทียบกันแล้วรู้สึกเช่นนั้น คนที่ชอบเสียงสไตล์แบบอุ่นๆนะฮะ อาจจะเอียงไปชอบฝั่งทาง Bernie Grundman มากกว่า แต่ถ้าเกิดคนที่ชอบเสียงแบบโปร่งใส หรืออันนี้ขึ้นอยู่กับ system ของคุณอีกนะฮะ ถ้า system ของคุณเนี่ยอาจจะให้เสียงโปร่งใสไม่เก่งนะฮะ ไอ้เวอร์ชันใหม่เนี่ยอาจจะช่วยได้ เพราะว่าเขามาแบบโปร่งใสมาก่อนเลยนะฮะ ดังนั้นมันเลยโอ้โหอยู่ที่ชอบเลยครับ ทางที่ดีก็มีทั้งสองชุดฮะ เอาเราไปฟังเทียบกันดูเองนะฮะ ถ้าจะมีข้อที่เป็นข้อสังเกตกันละกัน หรือว่าเป็นข้อที่ชวนพิจารณากันละกัน ถ้าในกรณีที่คุณตัดสินใจว่าจะมีมันแค่แผ่นเดียวนะฮะ ความต่างอย่างหนึ่งก็คือ ความที่มันเป็นไอตัวชุดใหม่เนี่ยที่ทำเป็น speed สี่สิบห้าเนี่ยมันเลยทำให้มี สอง แผ่น บางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าเท่ากับคุณต้องเดินมากลับหน้ามันเนี่ยบ่อยกว่าปกตินะฮะในขณะที่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่า มันดีกว่า เพราะว่าพอมันเป็น speed สี่สิบห้า หน้าหนึ่งมันมีแค่ไม่เกิน สองสาม เพลงเนี่ยมันทำให้ร่องเสียงบนแผ่นเสียงเนี่ยมันกว้างกว่า มันย่อมจะให้ความแน่วแน่ของของเสียงเนี่ยเพราะเข็มมันมีร่องใหญ่ให้มันลูดผ่านไปเนี่ยมันก็วิ่งสะดวกกว่า ดังนั้นเนี่ยมันก็จะให้ความ ความคมความแน่ความนิ่งของเสียงเนี่ยมากกว่าแผ่นแบบ speed สามสิบสาม ซึ่งอันนี้อันนี้ผมบอกตรงๆนะคือถ้าหูไม่เทพอาจจะฟังไม่ออกอยู่ดี ดังนั้นเอาเป็นว่าไม่ว่าคุณได้แผ่นไหนมาหรือคุณไปเจอแผ่นไหนมานะฮะคุณไปเจอที่ร้านก็ขอให้เก็บเลยมันเสียงดีจริงๆครับเป็นเป็นแผ่นเพลงไทยที่ผมแนะนำอีกแผ่นหนึ่งเลย ความแตกต่างกันแทบดูไม่ออกนะฮะถ้าเกิดคุณดูจากสติกเกอร์ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านะฮะเวอร์ชัน speed สามสิบสามเนี่ยสติกเกอร์มันจะตัวหนังสือสีดำๆเวอร์ชันใหม่ speed สี่สิบห้า สติกเกอร์จะพื้นขาวเหมือนกันแต่หนังสือจะตัวหนังสือจะสีฟ้าๆนะฮะแล้วก็ถ้าทางที่ดีก็พลิกดูความจริงมันดูง่ายตรงที่ว่าไอ้แผ่นชุดใหม่เนี่ยไอ้เวอร์ชันใหม่เนี่ยมันจะเป็นมันจะมี สอง แผ่นเป็นแผ่นคู่นะฮะราคาก็น่าจะสูงกว่านะครับ หรือไม่ก็ดูที่ปกหลังก็จะเขียนเอาไว้ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าก็ remastering โดย Bernie Grundman นะครับเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็จะ mastering โดยเอ๊ะข้างหลังนี้ เวอร์ชันใหม่ไม่ได้เขียนไว้ข้างหลังครับไม่ได้มีบอกไว้นะฮะต้องดูที่สติ๊กเกอร์ด้านหน้าอย่างเดียวแต่ว่าก็นั่นแหละฮะถ้ามีสองแผ่นเนี่ยคือเวอร์ชันใหม่ และสีเวอร์ชันเก่าจะถ้าเทียบกันดูอย่างนี้เห็นชัดเลยนะฮะเวอร์ชันเก่าคือตัวนี้นะฮะเวอร์ชันสามสิบสามอันนี้สี่สิบห้าสีเวอร์ชันสามสิบสามจะอ่อนกว่านิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ข้างในความจริงพื้นที่ด้านในนี่เหมือนกันเดะนะครับเพราะว่าก็ใช้ artwork อันเดียวกันนะฮะเหมือนกันเดะแล้วก็มี ตัวซองเวอร์ชันสามสิบสามเนี่ย Speed สามสิบสามเนี่ยก็จะเป็นซองสีฟ้าเรียบๆง่ายๆอย่างนี้นะฮะตัวแผ่นจะเป็นแผ่นสีดำแล้วก็มี label สีขาว นะครับเวอร์ชันใหม่มีลูกเล่นเพิ่มมาอีกนิดนึงตรงเรื่องของ inner sleeve นะฮะหรือซองด้านในแล้วก็ตัวแผ่นอันนี้อาจจะถูกใจนักเล่นนักสะสมนั่นก็คือ เมื่อเขามีสองแผ่นเป็นแผ่นคู่นะฮะเขาก็เลยทำ inner sleeve ซองหนึ่งเนี่ยเป็นสุเมธ และซองหนึ่งเป็นเดอะปั๋งนะก็คือถ้าดูหน้าปกเนี่ยสองคนนี้ก็จะอยู่ในเฟรมเดียวกันอยู่ในรูปเดียวกันอย่างนี้ นะฮะพอเป็น ใน inner sleeve นะฮะ เขาแยกกันออกมาอย่างนี้ฮะ แยกมาอยู่กันคนละแผ่นอย่างนี้เลยนะฮะ ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งที่นักสะสมอาจจะชอบก็คือตัวแผ่นข้างในเป็นสีดำนะฮะแต่เป็น transparent นะครับก็คือ มองทะลุได้จะเห็นได้ว่าเป็นแผ่นกึ่งใสไม่กึ่งนะฮะก็คือใสแหละเพียงแต่ว่าด้วยความที่แผ่นสีดำมันก็เลยไม่ได้ดูแบบใสกิ้งอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆก็คือมองทะลุได้นะครับซึ่งสวยมากนะครับสวยมากเลยเป็นเป็นแผ่นที่ออกแบบมาสวยงามถึงแม้ว่าจะใช้ artwork ดั้งเดิมนั่นแหละนะฮะที่เขาออกแบบไว้อยู่แล้วตั้งแต่ตอนทำเป็นคาสเซ็ตแล้วก็ ซี ดี แต่ว่าก็นำมาจัดระเบียบให้อยู่กับ ลักษณะของ packaging ของไวนิลได้อย่างลงตัวนะครับนี่ก็คือแผ่นที่ ผมแนะนำว่าต้องเก็บให้ได้ครับเหมือนกับผมกำลังจะแนะนำว่าสปอนเซอร์ของเราที่ให้การสนับสนุนเรามาตลอดเนี่ยก็ต้องแวะไปให้ได้ถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องสายตานะครับต้องขอขอบคุณ Mattaya Vision Center ครับโดยเฉพาะคนที่จะทดลองใช้แว่นแบบ Progressive ก็คือแว่นที่เหมาะสำหรับคนที่ทั้งสายตายาวและสายตาสั้นไปพร้อมๆกันก็ติดต่อไปได้ตามข้อมูลที่เราขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้นะครับ ส่วนนักเล่นแผ่นเสียงไม่ว่าจะมือเก่ามือใหม่ทั้งหลายครับอันนี้บอกได้เลยว่านี่คืออัลบั้มที่ความจริงเพลงเพราะทุกเพลงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่หยิบมา cover นะฮะเพลงที่ผมชอบมากเป็นพิเศษในอัลบั้มชุดนี้ก็ผมชอบเพลงเดี๋ยวผมเรียกชื่อเพลงผิดดวงจันทร์ผมชอบจำศัพท์ว่าดวงจันทร์หรือพระจันทร์เพลงดวงจันทร์เพราะมากนะครับมันเป็นเพลงจาก ละครเวทีแล้วก็หนังเรื่องเลือดสุพรรณนะฮะซึ่งซึ่งแบบเป็นหนังแบบเก่ามากแต่ว่าตัวเพลงมันเพราะจริงๆแล้วก็มันเหมาะมากกับดนตรีของสุเมธ and เดอะปั๋งแล้วก็เสียงร้องของคุณสุเมธด้วย
ดวงจันทร์ งามพักพิษเพียงพระจันทร์
อย่ามาแกล้งย่อฉัน ฉันเป็นดวงจันทร์ที่ถูกเมฆบัง เมื่อเมฆขยายจันทร์จะฉายท้องฟ้า
แต่ไม่ลอย ลงมา พี่ก็ได้ แต่หวัง
จะหวังอะไรที่ในตัวฉัน
พี่รักดวงจันทร์อยู่เจียนจะคลั่ง ห่วงการข้างหน้าภาวะพวัง
แล้วยังห่วงหลังอยู่ทางเมืองโน้น
ดังนั้นเห็นที่ไหนเก็บที่นั่นครับ อัลบั้มชุดแรกของทั้ง สุเมธ and the ปั๋ง แล้วก็ Genie Records ด้วย ผมชอบแผ่นนี้ครับ ทั้งสองแผ่น